เดี๋ยวเอาไว้นี่อันนึงไปโน่นอันนึง
นี่เป็นที่บนเขาบนโฉนดเนื้อที่24ไร่นะครับที่
ที่เดียวที่เดียว
จะขายนะครับ อยู่ที่เขาเพิ่ม อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ใครสนใจนะครับอยากได้ นะครับมีธรรมชาติที่สวยงาม
เอาไว้ให้ป้างอันเดี๋ยวไปหาป้างก็ไปวางหยอดแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปคล้องเนี่ยเหรอ
นะครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ
เดี๋ยวไปหาป้างแยกไปเลย
ผมนะฮะ 0822334434 บินนะครับ ครับ ข้างบนก็จะมีทิวทัศน์ที่สวยงาม นะฮะ เป็นเนินเขามีเป็นโฉนดนะครับ ฮะดูครับการธรรมชาตินะฮะ
ยังไงวะยังไม่ทำอะไรกูเนี่ย
หาน้ำจิ้มอะไรแม่ไม่ถูก เดี๋ยวอร่อยไม่เสร็จทำไง อร่อยไม่ครบนะ ไม่มากี่อัน
บริเวณนี้นะครับที่จะขายนะครับ
เอาใส่จานไหม
เป็นเนื้อที่ที่สวยงามมากนะครับ24ไร่นะครับ ติดต่อมาได้นะครับจากบิงอนิพันธ์ 0822334434 นะครับ
เดี๋ยวเท่าไหร่แม่ห้าเนาะ